หนูไปกับพ่อไม่ได้นะลูก พ่อสัญญานะ พ่อจะรีบไปจัดการทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย และพ่อจะรีบกลับมาหาลูกให้ไวที่สุด
เราบินใหม่
และวันนั้น เราสองคน
พูดทำไม
จะได้อยู่ด้วยกันนะลูกนะ พ่อสัญญา
รีบไปได้แล้วสีสงคราม ไม่ต้องเป็นห่วง
แพรวพันธุ์ได้แต่ร้องไห้พ่อสัญญา
ฉันจะดูแลแม่แพรวพันธุ์เองนะ รีบไปได้แล้ว
เอา มานั่งบีบน้ำตาอยู่ได้อ้าวมึงร้องทำไมเนี่ยเฮ้ย ไม่อยากอยู่ก็ตามพ่อมึงกลับไปเลยไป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 
คุณพี่
ไอ้ก็มันจะตามพ่อไปแย่งพ่อแย่งลูกไปทำไมอ่ะ
เอ๊ะคุณพี่ แค่นี้แพรวพันธุ์ก็ขวัญเสียพอแล้ว แล้วที่สำคัญนี่หลานสาวในไส้คุณพี่เลยนะคะ
เฮ้ยฉันไม่นับไม่นับไม่เอาไม่เอา
อ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณพี่ไม่ชอบ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เชิญคุณพี่ไปที่ชอบที่ชอบเลยค่ะ
เอ้า
ไปเลยโน่นบางแสนโน่นไป
หยุด
จะไปหาดไหนเชิญเลย
หุบปากเลยนะไอ้ผางหุบปากไปเลยนะ
ผู้หญิงอะไรชื่อไอ้ผาง
อ๋อลืมไปไอ้ผางผัวมึง นี่
เชิญเลยค่ะ
ต่อหน้าลูกๆต่อหน้าเด็กๆคุณหญิงไล่ฉันได้ ฉันไม่อยู่ก็ได้
เป็นอะไรลูก
ฉันไปก็ได้ ให้ไปที่ชอบที่ชอบใช่ไหม
ใช่
และฉันไปแล้วอย่าไปโทรตามใช่นะ
อย่าปิดเครื่องหนีสิ
ไม่ปิดไม่ปิดแต่ฉันตั้งโหมดเครื่องบินโทรไม่ได้ <laughs> ไอ้หนูเด็กๆมานี่มาตาน้อยเป็นอะไรลูกมานี่โอ้โหไป
ไปลูก
นี่มาเล็กมาโอ้โห
แหมเลี้ยวหมดแรง
หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ได้ไปเดี๋ยวไปด้วยกันเขาไล่เลิกไม่ต้องอยู่น้อยเดี๋ยวไปกับพ่อเล็กด้วย อยากกินอะไรลูก
เล็กอยากกินนม
กินนมนมอะไรครับ นมวัวไปนมวัวไปกินนมวัว ไปกูกะแล้วนมวัวจริงๆไป
ก็คนมันเคยกินอย่างนั้นน่ะ
กินนมวัวไป
นัดอีกอย่างพูดอีกอย่างเนาะ